คุณเคยรู้สึกไหม ว่าคุณพยายามแล้ว แต่ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม คุณอ่านหนังสือ คุณฟังคลิปพัฒนาตัวเอง คุณตั้งเป้าหมายไว้ทุกปี แต่สุดท้ายก็ลืมมันไป ชีวิตมันเหนื่อยครับ เหนื่อยจนบางวันคุณสงสัยว่า เรามีโอกาสเป็นเศรษฐีเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหม ผมจะบอกคุณตรงๆนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตใน1วัน คุณแค่ต้องเปลี่ยนวันละ 1%เท่านั้น เพราะถ้าคุณดีขึ้นวันละ 1%ใน 1 ปี คุณจะโตขึ้น 37 เท่า ไม่ใช่แค่ 37%วันนี้เราจะมาคุยกันแบบตรงไปตรงมา เรื่องวิธีพัฒนาตัวเองวันละ 1%สู่เศรษฐี ไม่ใช่คลิปแรงบันดาลใจฉาบฉวย แต่คือแผนลึกๆที่คุณสามารถใช้ได้ทุกวัน และถ้าคุณฟังจนจบ ผมรับประกันว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณเริ่มชีวิตใหม่จริงๆ ทำไมแค่ 1% ถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่มาจากการสะสมเล็กๆ ซ้ำๆ อย่างต่อเนื่อง สมมติว่าคุณออกกำลังกายวันละ 1%เท่านั้น 1 เดือนผ่านไปไม่เห็นผล 3 เดือนยังรู้สึกเหมือนเดิม แต่ 1 ปีผ่านไป คุณเปลี่ยนไปจนคนรอบตัวทัก ชีวิตก็เหมือนบัญชีดอกเบี้ยทบต้น คนที่ใส่วันละ 1%จะรวยแบบทวีคูณในตอนท้าย คนที่ไม่ใส่อะไรเลย จะยังคงย่ำอยู่ที่เดิม วันนี้เราจะแบ่งการพัฒนาออกเป็น 5 ด้านใหญ่ ๆ และคุณจะเลือกไปลงมือทำแค่วันละด้านเดียวก็ได้ แต่ถ้าทำครบ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย 1. พัฒนา mindset วันละ 1%ความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกการกระทำ คนจนคิดว่าฉันไม่มีทางเลือก คนรวยคิดว่าฉันจะสร้างทางเลือกเอง ฝึกถามคำถามใหม่ทุกวัน วันนี้ฉันเรียนรู้อะไร วันนี้ฉันผิดพลาดตรงไหน เทคนิค เขียน 3 บรรทัดทุกเช้าเพื่อรีเซ็ตความคิด ฝึกมองโอกาสในปัญหา Case Study คนที่พลิกชีวิตได้ด้วยการเปลี่ยนความคิดเพียงอย่างเดียว 2. พัฒนาร่างกายวันละ 1%ร่างกายที่ดีเท่ากับพลังงาน เท่ากับโอกาสทางการเงินมากขึ้น คนที่สุขภาพดีมักประสบความสำเร็จเร็วกว่า เพราะมีพลังไปต่อ เทคนิคเล็กๆ เดินวันละ 20 นาที ดื่มน้ำ 2 ลิตร นอนเร็วขึ้น 15 นาที ลดของทอด น้ำตาล ฝึกวินัยผ่านการออกกำลังกาย ถ้าคุณควบคุมร่างกายได้ เท่ากับคุณควบคุมชีวิตได้ 3. พัฒนาการเงินวันละ 1%ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากรายได้ แต่เริ่มจากวิธีคิดเรื่องเงิน บันทึกรายจ่ายทำบัญชีง่ายๆทุกวัน แบ่งเงิน 50%ใช้ 30%เก็บ 20%ลงทุน อ่านความรู้การเงินวันละ 1 หน้า รู้จักเครื่องมือ หุ้น กองทุน คริปโต อสังหากัน อย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานแทนเรา 4. พัฒนาทักษะวันละ 1%คนที่รวยที่สุดในโลกไม่ได้รวยจากต้นทุน แต่รวยจากทักษะเฉพาะตัว เรียนทักษะใหม่ทุกวัน ภาษา การพูด การตลาด AI เทคโนโลยี ใช้เวลาเพียง 20 นาทีต่อวันกับ YouTube คอร์สออนไลน์ อ่านหนังสือ ฝึกเล็กๆ แต่ทำทุกวัน ดีกว่าฝึกหนัก แต่ทำแค่บางวัน 5. พัฒนาวินัยวันละ 1%วินัยเท่ากับความสามารถในการทำสิ่งจำเป็น แม้ไม่อยากทำ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่นตื่นให้ตรงเวลาทำเตียง จบสิ่งที่เริ่มไว้ สร้าง Morning Routine Night Routine เทคนิค Time Blocking Pomodoro เคสคนธรรมดาที่ร่ำรวย เพราะมีวินัยแบบโหดกับตัวเอง คุณไม่ต้องทำทั้งหมดในวันนี้ แค่เลือกสิ่งเดียวที่จะทำให้ดีขึ้น 1%ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า เศรษฐีไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการสะสมการเติบโตทีละนิด อย่าประเมินการเปลี่ยนทีละ 1%ต่ำเกินไป เพราะ 1%วันนี้อาจเป็น 100 ล้านบาทในอีก 10 ปี ขอแค่คุณเชื่อ ลงมือและไม่หยุดทำ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่อง 99 พลังชีวิต อย่าลืมแชร์ให้เพื่อน ให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีความคิดดีๆ แค่ครั้งเดียว ก็เปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต EP ตอนต่อไป เราจะลึกเข้าไปอีกระดับ กับหัวข้อที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ที่จะพาคุณจากคนธรรมดา สู่คนมีอิสรภาพทางการเงิน แบบไม่ต้องรอหวย ไม่ต้องรอถูกรางวัล ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์เพราะคลิปหน้าเราจะลึกกว่านี้อีก 7 เทคนิคสร้างระบบชีวิตให้รวยอัตโนมัติ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ